ผมจะพาคุณไปรู้จักกับบุรุษคนหนึ่ง ที่ในวัยเด็กอาจดูเงียบขรึม และชอบอยู่กับหนังสือมากกว่าผู้คน แต่เขากลับกลายเป็นชายผู้ท้าทายขอบเขตของวิทยาศาสตร์และจักรวาล นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของ ซี อี โอ อย่าง Elon musk แต่นี่คือเรื่องของความเพ้อฝัน ความพยายาม และการเปลี่ยนโลกทั้งใบด้วยจินตนาการที่กล้าหาญ ตอนที่ หนึ่ง วัยเด็กในแอฟริกาใต้ Elon musk เกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่เมืองพริทอเรีย ประเทศแอฟริกาใต้ เขาเติบโตในครอบครัวที่มีพ่อเป็นวิศวกรและนักธุรกิจ และแม่เป็นนักโภชนาการและนางแบบ แม้จะอยู่ในครอบครัวที่มีฐานะ แต่ชีวิตของเขาไม่ได้เรียบง่าย เขาเป็นเด็กเงียบ ชอบอ่านหนังสือ และสนใจเทคโนโลยีตั้งแต่อายุอย่างน้อย ในวัย สิบ ขวบ เขาเริ่มเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยตัวเอง และขายเกมแรกชื่อ Blastar ได้ในราคา ห้าร้อย ดอลลาร์ เกมนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของจินตนาการไร้ขีดจำกัดที่เขาจะใช้เปลี่ยนโลกในภายหลัง ชีวิตในโรงเรียนของอีลอนไม่ง่ายเลย เขาเคยถูกกลั่นแกล้งรุนแรงจนต้องเข้าโรงพยาบาล แต่ในความเงียบ เขากลับซ่อนพลังแห่งความมุ่งมั่นที่จะเข้าใจโลกและเปลี่ยนแปลงมันไว้เต็มเปี่ยม ตอนที่ สอง หนุ่มน้อยในดินแดนอเมริกาเมื่อตอนอายุ สิบเจ็ด ปี อีลอนตัดสินใจออกจากแอฟริกาใต้เพื่อหลีกเลี่ยงการเกณฑ์ทหาร และเดินทางสู่แคนาดาเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาเข้าเรียนที่ Queen's University ในออนแทรีโอ ก่อนจะย้ายไปเรียนต่อที่ University of Pennsylvania สาขาฟิสิกส์และเศรษฐศาสตร์ ชีวิตนักศึกษาของเขาเต็มไปด้วยความขยันและความหิวกระหายในการเรียนรู้ เขาอ่านหนังสือวันละหลายชั่วโมง ทำโปรเจกต์วิจัย และพูดอยู่เสมอว่า ฉันไม่ได้เรียนเพื่อคะแนน แต่เรียนเพื่อเปลี่ยนโลก ระหว่างเรียน เขาเริ่มตั้งคำถามว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดต่ออนาคตของมนุษย์ คำตอบของเขามีอยู่ ห้า อย่าง อินเทอร์เน็ต พลังงานหมุนเวียน การสำรวจอวกาศ ปัญญาประดิษฐ์ และพันธุวิศวกรรม และทันทีที่เรียนจบ เขาเลือกที่จะไม่ทำงานบริษัทใหญ่ ไม่ไปเป็นลูกจ้างเงินเดือนสูง แต่กลับเริ่มต้นสตาร์ทอัพเล็ก ๆ ด้วยเงินแทบจะไม่มีเลย ตอนที่ สาม จุดเริ่มต้นของ ซิปทู และโลกออนไลน์ อีลอนและน้องชายคิมโบมัสก์เริ่มต้นบริษัทแรกในชื่อ ซิปทู พวกเขาเช่าอพาร์ตเมนต์เล็ก ๆ ซึ่งทำหน้าที่เป็นทั้งที่ทำงานและที่นอน อีลอนทำงานแทบไม่หยุด วันละ ยี่สิบ ชั่วโมง นอนใต้โต๊ะทำงาน และอาบน้ำที่ วาย เอ็ม ซี เอ ซิปทู เป็นซอฟต์แวร์ที่ให้ข้อมูลเส้นทางและธุรกิจแก่บริษัทสื่อสิ่งพิมพ์ เช่น The New York Times และ Chicago Tribune ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Compaq ซื้อกิจการ ซิปทู ในมูลค่า สามร้อยเจ็ด ล้านดอลลาร์ ทำให้อีลอนได้รับเงินกว่า ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ แต่เขาไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เขานำเงินไปเสี่ยงใหม่อีกครั้ง เขาก่อตั้ง เอ็กซ์ ดอท คอม ซึ่งต่อมากลายเป็น PayPal จุดเริ่มต้นของความทะเยอทะยานของอีลอนกำลังจะขยายใหญ่ขึ้นทุกที ตอนที่ สี่ PayPal ประตูสู่จักรวาล X ดอท คอม เป็นสตาร์ทอัพด้านการเงินออนไลน์ที่ท้าทายธนาคารแบบดั้งเดิม ปี สองพัน X ดอท คอม รวมกิจการกับ Confinity ซึ่งมีบริการชื่อ PayPal PayPal กลายเป็นแพลตฟอร์มโอนเงินที่สะดวก ปลอดภัย และเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ไม่นานอีลอนก็ถูกบีบให้ลงจากตำแหน่ง ซี อี โอ เนื่องจากความขัดแย้งด้านวิสัยทัศน์ อย่างไรก็ตามเขายังคงถือหุ้นอยู่ และเมื่อ eBay เข้าซื้อกิจการในปี สองพันสอง อีลอนได้รับเงินมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ สำหรับใครหลายคนนี่อาจเป็นจุดสิ้นสุด แต่สำหรับอีลอนนี่คือการเริ่มต้นใหม่ เขามองขึ้นไปบนฟ้าและเริ่มฝันถึงอวกาศ ตอนที่ ห้า SpaceX ฝันไกลถึงดาวอังคาร ปี สองพันสอง อีลอนก่อตั้ง SpaceX ด้วยเป้าหมายทำให้มนุษย์ตั้งรกรากบนดาวอังคาร การเริ่มต้นของ SpaceX เต็มไปด้วยอุปสรรคและความล้มเหลว สาม ครั้งติดต่อกัน เขาเคยบอกว่าถ้าล้มเหลวอีกครั้งเราอาจล้มละลาย แต่ Falcon หนึ่ง ครั้งที่ สี่ สำเร็จ และทำให้ NASA มอบสัญญาหลายพันล้านดอลลาร์ SpaceX พัฒนาจรวด Falcon เก้า Dragon Capsule และ Starship ระบบลงจอดซ้ำได้ของ SpaceX กลายเป็นการปฏิวัติวงการอวกาศ เขาไม่ได้สร้างแค่จรวด เขากำลังสร้างอนาคตของมนุษย์นอกโลก ตอนที่ หก Tesla พลังงานและการปฏิวัติยานยนต์ ปี สองพันสี่ อีลอนเข้าร่วมก่อตั้ง Tesla Motors ในยุคนั้นรถยนต์ไฟฟ้าแทบไม่มีใครสนใจ แต่เขากลับเชื่อว่ามันคืออนาคต Tesla Roadster รุ่นแรก ตามมาด้วย Model S X สาม Y Tesla ไม่ได้ขายแค่รถ แต่ยังสร้างโครงสร้างพื้นฐาน Supercharger Autopilot และ โอ ที เอ ช่วงปี สองพันแปด ทั้ง SpaceX และ Tesla ใกล้ล้มละลายพร้อมกัน อีลอนแทบจะหมดเงินทั้งหมด และสารภาพว่าร้องไห้คนเดียวตอนกลางคืน แต่วันนี้ Tesla กลายเป็นผู้นำโลกในพลังงานสะอาด และรถยนต์อัจฉริยะ ตอนที่ เจ็ด ความฝันที่ไม่หยุดนิ่ง จาก เอ ไอ ถึงการเปลี่ยนโลกทั้งใบ แม้จะประสบความสำเร็จในหลายธุรกิจ Elon musk ยังเดินหน้าต่อ ปี สองพันสิบห้า เขาก่อตั้ง OpenAI ปี สองพันสิบหก เขาก่อตั้ง Neuralink เพื่อเชื่อมสมองกับคอมพิวเตอร์ เขายังก่อตั้ง The Boring Company เพื่อแก้ปัญหารถติดด้วยการขุดอุโมงค์ และในปี สองพันยี่สิบสอง เขาเข้าซื้อ Twitter พร้อมเปลี่ยนชื่อเป็น X Elon musk คือชายผู้กล้าคิดในสิ่งที่โลกยังไม่กล้า และไม่ว่าโครงการใดจะล้มเหลวหรือโดนวิจารณ์ สิ่งหนึ่งที่ยังอยู่กับเขาคือความฝันที่ไม่เคยหยุดไหลเวียนในหัวใจ จากเด็กชายผู้ถูกกลั่นแกล้งสู่ชายที่เปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบ นี่คือ Elon musk ตำนานที่ยังมีลมหายใจ และยังไม่หยุดฝันแม้สักวินาทีเดียว และนี่คือเรื่องราวของ Elon musk ชายผู้ไม่เคยหยุดฝัน แม้โลกทั้งใบจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ แล้วคุณล่ะ จะหยุดแค่ฝัน หรือจะลงมือสร้างโลกของคุณเอง